สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเก็บเมล็ดพันธุ์ ของไอ้ มะระที่อยู่ข้างครัวนะคะ ที่เราเก็บวันนั้นที่สีทองๆสวยๆนะคะ แล้วก็เก็บไอ้เมล็ดพันธุ์ของแตงไทยที่ยายเอามาให้อะค่ะ เราก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้ปลูกต่ออีกได้ เพราะว่ามันคือเมล็ดพันธุ์ของ OP นะคะ OP กับ F1 นี่แตกต่างกัน แล้วก็มี จำพวกเมล็ดพันธุ์จะมีทั้งหมด 3 อย่างนะคะเพื่อนๆ มีพันธุ์แท้ พันธุ์ F1 พันธุ์ OP พันธุ์แท้ดั้งเดิม พันธุ์พื้นบ้านก็จะเป็น แบบที่ว่า ปลูกกี่ครั้งหน้าตาก็จะเหมือนเดิม รสชาติกลิ่นลักษณะคนนั้นจะไม่เปลี่ยน จะปลูกกี่ครั้งก็ได้ แต่สำหรับพันธุ์ OP นะคะ พันธุ์ OP ที่เมล็ดพันธุ์ แบบผสมเปิดหรือว่า Open หมายถึงว่า เราก็ใช้ปลูกต่ออีก สามารถเอาเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปลูกต่อ แล้วก็ทนข้อดีของก็คือสามารถเอาเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปลูกต่อไปได้ ค่ะ ข้อดีก็คือทนสภาพแวดล้อมได้ดี หนาวจัดร้อนจัดอะไรเราก็ปลูกได้ค่ะ แล้วก็ข้อดีก็คือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ราคาถูก ถ้าเราดูที่ซองนะคะเพื่อนๆเขาจะเขียนบอกว่าวันนี้ไม่ได้เอาซองมาประกอบ ไม่ได้เตรียม หมายถึงว่าถ้าเราดูที่เมล็ดพันธุ์มันจะเขียนว่า OP เนี่ยราคาเขาจะถูก แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ต่อไปได้ สามารถเอาลูกสุกแล้วก็มา เหมือนเราเนี่ยเก็บไว้ได้แล้วก็ปลูกได้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเนี่ยค่ะ เอาเมล็ดพันธุ์แล้วก็ล้างหน่อย ล้างแล้วก็ผึ่งๆแห้งๆ ไม่ถึงกับไปตากแดดให้จัดนะคะเพื่อนๆ ส่วนพันธุ์ F1 อันนี้มีเนี่ยค่ะ ที่เขาพันธุ์ F1 ลูกผสมก็จะประมาณนี้ค่ะ เขาจะบอกว่าพันธุ์ F1 นะคะ F1 ค่ะ พันธุ์ F1 นี่ถ้าปลูกในเชิงพาณิชย์ คือนิยมปลูกในเชิงพาณิชย์มากกว่า ไม่ใช่ปลูกบ้านๆแบบเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาพันธุ์แบบนี้ก็ได้เนาะมันแพงค่ะ เพราะว่าเขาต้องมีขั้นตอน หลายอย่างมากมายกว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ เพราะว่าคัดต้นพันธุ์ที่ดีที่สุด มีขั้นตอนเยอะแยะมากมาย ก็เลยเหตุใดทำไม พันธุ์ F1 ถึงแพง ราคาที่แพง แล้วก็ไม่สามารถเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกต่อได้ ปลูกต่อได้ก็จริงแต่งอกมันจะความผลผลิตไม่สม่ำเสมอ ถ้าปลูกขายเนี่ย ปลูกในเชิงพาณิชย์ เกษตรกรก็จะได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ เรื่อยๆไป ข้อดีคือให้ผลผลิตสูง ทนทานต่อโรคและแมลงค่ะ นะคะพันธุ์ F1 ส่วนเราปลูกบ้านๆเนาะ ค่ะ เราปลูกบ้านๆเราก็จะพันธุ์ OP นี่แหละ <coughs> เราก็จะร่อนแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว กล้องมาตรงนี้ก่อน นะคะ อันนี้แตงไทย ก็สามารถเอาไว้ใช้ต่อได้เลย ถ้าเราไปซื้อ ตามร้านเราก็จะ ซื้อเอาเมล็ดพันธุ์ที่เขาเขียนบอกว่า OP นะคะเพื่อนๆจะ สามารถ ไม่ต้องได้ซื้อบ่อยๆ แตงไทยเขาจะมีเยื่อหุ้ม ที่ลื่นๆแบบนี้เยื่อหุ้มเมล็ดเราต้องล้างออกให้หมด ยังไม่หมดเท่าไหร่ ต้องล้างออกอีกค่ะเพื่อนๆอันนี้ไม่พอเห็นไหม เยื่อหุ้มเมล็ดเขายังไม่หมดเลย ต้องล้างใหม่ เปลี่ยน นี่ดีกว่า จะได้รูเยอะ รูใหญ่ ค่ะแล้วก็ผึ่งให้แห้ง แห้งให้สนิท ถ้าจะปลูกก็เอาไปปลูกได้เลยนะคะ เพื่อนๆดิบๆอย่างนี้งอกง่าย นี่วิธีการ แตงไทย อันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ความรู้จากการเก็บ เมล็ดพันธุ์ค่ะ ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ